แผ่นเสียงที่ผมถืออยู่นี้นะครับคือแผ่นเสียง เพลงชาติสยาม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผมอธิบายนิดนึง เพลงชาติสยามเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณ์ญาณาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตย แต่เดิมเราใช้เพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเพลงแห่งชาติไม่ใช่เพลงชาตินะครับเป็นเพลงแห่งชาติเป็นเพลงถวายความเคารพหรือว่าเพลงเกียรติยศของประเทศหลังจากนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองคณะราษฎรขอให้มีการประพันธ์ เพลงชาติเพลงชาติที่มีการประพันธ์ครั้งแรกนั้นขุนวิจิตรมาตราได้มีการประพันธ์เนื้อร้องคำว่ายึดอำนาจขึ้นมา ทำให้กระทรวงธรรมการไม่พอใจประกาศห้ามทุกคนร้องเพลงชาติจนนำไปสู่การประกวดนะครับเพื่อออกมาเป็นแผ่นทางการหรือเรียกว่าแผ่นตาคุดโอเดียนเรคคอร์ด ราชกิจจานุเบกษานะครับประกาศวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมถืออยู่นี้คือต้นฉบับเพลงชาติไทยฉบับแรกของ ประเทศไทยครับนะครับแล้วที่สำคัญผมถืออยู่นี่นะครับฉบับแรกนะครับ สิ่งที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับคือแผ่นซีดี Official จากสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นเพลงชาติฉบับพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับประพันธ์โดยนายนวลประจินพยัคฆ์หรือหลวงสารานุพันธ์เป็นเวอร์ชั่น Official ที่เราฟังกันทุกเช้าทุกเย็นวันนี้เราจะมาปะทะกัน ระหว่างอนาล็อกแรกสุดกับดิจิตอลท้ายสุดเลยนะว่า ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความสุนทรียภาพต่างกันนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันงั้นผมขออนุญาตนาทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเครื่องเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเซตเครื่องแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตไขลานนิดหนึ่งนะครับ
ลองสัมผัสได้ครับโอ้เป็นเป็นบุญมือเลยครับอ่าลองแตะดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรอ่า นะครับอันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ
อ่า ครับ อ่า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ท่านคิดว่าจบหรือยัง ท่านคิดว่าจบยังครับ ไม่จบนะครับ ถ้าคุณยังเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คุณยังต้องยืนต่อ เพราะมันจะมีต่อหน้าที่สองครับ ผมถึงบอกว่าคนสมัยก่อนเขายืนเนี่ยสี่ท่อนนะครับ อีกสักครู่ครับแป๊บหนึ่ง
ผมไม่ยืนเดี๋ยวตำรวจจับนะครับพี่ก็บอก
ต้องเพิ่มต้องเพิ่มหลัก
ต้องเพิ่มลานนะครับต้องเพิ่มลาน ก็เนื้อร้องดูดูฟังแล้วจะร้องเป็นชาติสยามใช่ไหมฮะไม่ใช่ชาติไทย
นี่แหละครับคือเหตุผลว่าเนื้อร้องยังเป็นชาติสยามอยู่นะครับแล้วก็พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะจอมพลป.พิบูลสงครามได้ประกาศรัฐนิยมฉบับที่หนึ่งเรื่องของการเปลี่ยนชื่อประเทศทำให้ฉบับนี้ใช้ไม่ได้นะครับแต่หน้าที่สองเนี่ยที่ผมกำลังจะเปิดเนี่ยคือเป็นบทร้องโดยนายฉันท์ ขำวิไลซึ่งชนะการประกวดพร้อมกับคุณวิจิตรมาตราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องยืนต่อนะครับ <laughs> นะครับพร้อมหรือยัง
ครับขออนุญาตยืนแล้วกันครับตอนนี้เชิญครับยืนหน่อยที่หน่อยเดี๋ยวนั่งต่ออ่าเพลงชาติไทย
อ่า อ่า รอครับ
เราถือว่าเป็นเป็นการยืนนี่เหมือนคุณยืนไปเมื่อเจ็ดแปดสิบปีที่แล้วนะ ครับนั่งได้ครับขอบพระคุณมากนะครับนี่แหละครับก็คืออดีตของเรา
อ่าครับ นะ ครับ ชาติไทยฉบับปัจจุบันที่ในนวลประจิมพิทักษ์นะครับทรงประกวดในนามของกองทัพบกและประกาศใช้วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ
ตอนนี้จะเป็นเนื้อร้องเป็นเพลงชาติไทยแล้ว
เพลงชาติไทยฉบับปัจจุบัน
ครับเพราะนั้นยังไงก็ต้องยืนอีกรอบนะครับ
นะครับ น่านะครับและเราเรามาดูกันว่าที่เราฟังในวิทยุฟังในทีวีนั้นเสียงมันอู้อี้กว่านี่ขนาดไหนอย่างไรเพราะนี่มันเป็นตัว original เลยนะ
ครับเชิญฟังครับ original
track track แรกเลยครับ track แรกเลย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัค คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยก็เวมีชัยชโย
นะครับ
ขอบพระคุณคนไทยทุกท่านนะครับที่ยืนเคารพธงชาติ เพราะว่าธงชาตินี่หมายถึงอะไรหลายๆอย่างที่เป็นตัวเราแล้วก็เป็นการเสียสละของบรรพบุรุษกว่าที่เราจะมาถึงทุกวันนี้
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทุกท่านมีโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตครับที่ได้ฟังเพลงชาติสยามฉบับแรกสุดที่พระเจนดุริยางค์ประพันธ์ขึ้นมาพร้อมกับฉบับของในฉันคำวิไลบันทึกเสียงอยู่ในโอเดียนเรคคอร์ดบรรเลงโดยดุริยางค์ทหารเรือนะครับ นิดนึงเสริมนิดนึงแผ่นนี้แหละครับ บันทึกเสียงแล้วก็ผลิตขึ้นมาเนี่ยนะในนามของกรมโฆษณาการกรมโฆษณาการวันนั้นก็คือกรมประชาสัมพันธ์วันนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นแผ่นนี้หายากมากครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นบุญหูของทุกท่านนะครับแล้วก็ผมครับในฐานะที่ทำงานด้านการอนุรักษ์ด้านเสียงนะครับแล้วก็ในส่วนของประวัติธงชาติไทยก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับฟังและก็มาเรียนรู้เรื่องของประวัติการมันเป็นลักษณะคล้ายกับเส้นทางประวัติศาสตร์จากครั้งแรกสุดของโลกที่เอดิสัน สามารถบันทึกเสียงมนุษย์ได้จนวันนี้ครับหันไปดูข้างหลังนั้น ทุกเครื่องล้วนมีที่มาจากรากเหง้าตรงนี้แหละนะครับขอบพระคุณมากครับ